สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมวัวทองกันอีกแล้วนะเพื่อนๆนะก่อนจะรับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะอ่ะมาเพื่อนๆเรามาดูกันดีกว่าวันนี้นะครับนะว่าวัวจะสุดกันอีกหรือเปล่านะเพื่อนๆนะอ่ะเมื่อวานก็ไปสาวถ้ำมาก็โอ้โหวุ่นวิดมากอ่ะมาดูวัวดีกว่านะในรอบวันนี้ ไปกันเลยเพื่อนกดโทโบไปฮะ ลุ้นกันไปเพื่อนมาหรือไม่มา จะเจ๊งกระบงหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับนะที่เข้ามาเอ่อติดตามกันนะฮะกด Subscribe ติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับนะยังไงก็เดี๋ยวก็พยายามนะครับผมเอ่อลงคลิปใหม่ๆให้ทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆนะอยากให้เล่นเกมอะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับ จะเกิดหรือจะดับมาดูกันฮะรอบวันนี้เพื่อน สามสิบออโต้ไป เปิดเบาๆก่อนเพื่อน ค่อยเบาไปหาหนัก ดูจังหวะว่าจะมาให้หรือเปล่านะ <laughs> เออ โดดสิเพื่อนเรียบร้อยฮะ อ่ะมาดูว่าโดดแล้วจะเข้าตัวไหนนะเพื่อนนะ แข็งไม่แข็งไม่รู้วันนี้มาวัดดวนเพื่อน รับรองว่าเห็นแน่นอนนะช่องนี้ โอเคไม่เยอะ ตกทองมา สามสิบครับออโต้สามสิบไปลองดูกันอีก ลุ้นกันไปเรื่อยๆเพื่อน พี่บังก็จะเอ่อมีงบในการตั้งไว้แล้วนะว่าประมาณไหนน่าจะพอนะเดี๋ยวลองดู ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะฮะ ว่าจะสุดได้แค่ไหนฮะ สวยครับมาเติมมาเรื่อยๆเพื่อน ขอเพิ่มออโต้ เป็นห้าสิบนะ เอาไปอยู่ที่เป็นสามสิบเหมือนเดิมเพื่อน โดดสิเพื่อนโอ้โหไม่มา โดดดิเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยครับผมมาโดดสามสิบลองลุ้นกันเพื่อน ขอแค่คูณสิบฮะ ยังไงก็ได้ตัวแพงหน่อยโอ้โหมาตัวถูกอีกแล้ว เรียบร้อยฮะ มาตัวถูกนะเพื่อนนะ ไปกันต่อนะเพื่อนไปกันต่อลองลุ้นกันต่อเพื่อน ลุ้นไปยาวๆฮะลุ้นไปยาวๆเพื่อน มาสักทีฮะ โอ้โห จบสวยไม่สวยเดี๋ยวลุ้นกันเพื่อน ให้มันไหลไปโอเคครับผมมา เชื่อกันลุ้นไปเพื่อน จะปิดเกมได้หรือเปล่าอ่ะ โดด โอ้โห จะไหวหรือเปล่าเนี่ย คิดว่าจะต่อหรือเปล่าเพื่อน <laughs> สวย อ่ะขอเพิ่มเป็นห้าสิบ ห้าสิบสามสิบไป ไม่ไหวก็แค่พักเพื่อนง่ายนิดเดียวฮะ เรียบร้อยก้อนทองมาสวย โอเค อย่างได้หรือเปล่าเพื่อนลองลุ้นกันโดด น่าจะมายากนะเพื่อนนะขอสุดท้ายแล้วกัน วัดร้อยฮะ เอาไม้สุดท้ายวัดร้อยสามสิบไป ไม่มาคือแยกย้ายเลยนะเพื่อนนะตัวตัวมันเพื่อน เรียบร้อยคำนวณมาสวยครับ ไม่มาตัวใครตัวมันเพื่อน <laughs> เฮ้ยอย่าดูดิเพื่อนมาบ้างมาบ้างใจคอพี่บังไม่ดีเลยเพื่อน โอ้โหเงียบเหงาเงียบเหงาโอ้โห เอาคอย สามสิบสุดท้ายไปเอามา สุดท้ายแล้วจริงๆเพื่อนไม่มาคือจบเลยนะ โอ้ลุ้นไปด้วยกันเพื่อน ไม่มาคือจบเลยเพื่อน โอ้ย
六六六，太秀了
สู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวพักก่อนเพื่อนค่อยว่ากันนะไม่ไหวจริงๆฮะ ดันร้อยก็ไม่ขึ้นฮะ ตามๆมาดีกว่าเนาะ โอ้โห ประมาณนี้ก่อนเพื่อนเดี๋ยวค่อยมาต่อแก้มือกันใหม่รอบหน้านะ โอเคผมก็ชอบคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจพี่บังด้วยนะครับนะไม่แนะนำเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมกดลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะครับบ๊ายบาย